ความผูกพันยังโยงใยเรามาเจอ
หลังจากนั้น ฉันก็จำอะไรแทบไม่ได้
ด้วยความรักที่ฉันนั้นมี
ตำรวจ ใครต่อใครเข้ามาเต็มบ้านไปหมด พี่น้ำตาย ถูกฆ่าตาย ตายอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครยื้อชีวิตพี่ดำกลับมาได้อีก
พี่ดำใครทำพี่ดำ
ผมได้ยินเสียงปืนนะครับไปปลุกภรรยาแล้วก็รีบวิ่งลงมาดูเนี่ยครับ
พี่ดำ ใครทำชั่วกับพี่ดำได้ขนาดนี้
หลบไปสิ พี่ดำเปิดขึ้นมาสิเปิดขึ้นมาแล้วใครจะตามใจล่ะ ไป พี่ดำ ไอ้ไปกันสิ
ต่อให้พวกคุณขุดคุยหรือค้นกันมากแค่ไหนเรื่องความตายของพี่ดำ มันก็ไม่มีความจริงมากไปกว่าเรื่องที่ผมเล่า
อันนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ตำรวจเขาตัดสิน หลังจากรู้ตัวคนลงมือยิงดีกว่าครับ
ฉันเล่าทุกอย่างที่คุณอยากรู้ไปหมดแล้ว คุณจะคืนหลานให้ฉันได้หรือยัง หรือว่า คุณจะปฏิเสธคะผู้กองพัทยา ฉันจะได้รู้ ว่าคุณเองก็เป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ ป้าหนึ่ง ป้าหนึ่ง
ครับไม่เป็นไรครับ
คิดถึงอาเพนไหมคะ คิดถึงเหรอคะไหนแม่ลิ้นหอมสิ
คุณเพชรดูมีความสุขมากเลยนะครับ ถ้าจะมีใครในบ้านหลังนี้เนี่ย ที่รักตาหนึ่งอย่างจริงใจที่สุด ก็คงจะเป็นคุณเพชรคนเดียวครับ
เป็นโชคดีของเด็กนะคะ ถึงจะขาดพ่อขาดแม่ แต่ก็ยังมีคุณอาที่รักเขาที่สุด
คุณเพชรครับ ผมทำตามสัญญาแล้ว
ฉันว่าคุณเพชรเนี่ย ต้องประทับใจกันอยู่ลึกๆแน่เลยว่ะ
ลึกเกินไปไหมอ่ะขอบใจสักคำก็ได้
เฮ้ย แกไม่ควรหวังแค่คำว่าขอบใจนะเว้ย แกควรจะหวังอะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่านั้นดีวะ
โอ้โหไอ้นี่
เอ้า
ฉันไม่ได้เจ้าชู้สิ้นคิดอย่างแกนะเว้ยแล้วยังไงเนี่ยคุณเพชรเขาก็เป็นผู้ต้องสงสัย
โอเคงั้นไว้ปิดคดีนี้เมื่อไหร่เนี่ย แกก็จีบเขาได้ดิวะเพราะยังไงคุณเพชรเขาก็ไม่น่าสงสัยมากที่คุณอภิวัฒน์ใช่ไหม ทั้งการย้ายไปบ้านหลังเล็ก ทั้งเรื่องเงินกงสีที่เอาไปละลายในธุรกิจ ไหนจะเรื่องต้องขายหุ้นอีก เหตุผลรอบๆตัวผู้ชายคนนี้มีอยู่อย่างเดียวก็คือเงิน
ผู้กองคะ ก้าวถอดเทปสอบปากคำของคุณเพชรวันนี้เสร็จแล้วค่ะ
พี่สาวคุณเนี่ยเขาห้ามยิ้มให้กับคนหล่อๆด้วยแหละครับ
พี่วิกกี้ไม่ได้ห้ามหรอกค่ะ แต่ครอบครัวเราสอนกันมาดี ว่าใครที่สมควรจะเชิดใส่ และใครที่สมควรจะยิ้มให้
ทำงานเรียบร้อยดีมากขอบใจมากนะรัดเกล้า
ค่ะ
แกสินะที่เขาควรจะยิ้มให้อะ
เอ้าก็ช่วยไม่ได้ถ้าเขาชอบแมนแมนเข้มๆจริงใจไม่กระล่อนนะ เอ้ยติดคอฮะ
เดี๋ยว ขอไปอ้วกก่อนแป๊บนึง
ได้นะขอไปอ้วกหรือว่าจะขึ้นไปจีบเขาต่อ รู้ทันเว้ยรู้ทัน
แล้ว
ไปเลยไป กระล่อนจริงๆ
โอ้ มืดขนาดนี้คุณนรสิงห์เขาอยู่ได้ไงเนี่ย
มืดก็มืดไปสิ แกอยากให้เขารู้เลยไง ว่าเราแอบเข้ามาในบ้านเขาอะ
เงาใครอะ
อะไรของแกอีก ก็จะมาจ้องหน้าฉันทำไมล่ะฉันไม่ใช่ผีไม่ใช่คนแปลกหน้าซะหน่อย แต่เงาอะไรของแกฮะ
เมื่อกี้มีเงามืดๆดำๆวืดไปวืดมาเจ๊
เออตลกไรนี่ผีเข้าซะงั้นอะ นี่ผีเนี่ยนะ มันก็มีอยู่
มีอยู่ทุกอนูในบ้านหลังนี้ และทั่วพื้นพิภพ
คุณนรสิงห์
อุ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> คือวิกกี้เห็นว่าประตูหน้ามันปิดอะค่ะก็เลยเข้ามาข้างๆ <laughs> ไฟสลัวไปนิดนึงนะคะ
นานแค่ไหน ความอยากรู้อยากเห็นอยากเอาชนะ ก็ไม่เคยเปลี่ยนนะ
วิกกี้รู้นะคะว่าวิกกี้ไม่ควรเข้ามารบกวนคุณนรสิงห์นะคะวิกกี้อยากจะขอโทษนะคะ คุณนรสิงห์คะ
เจ๊
อุ้ย
พอเถอะขืนขึ้นไปก้าวหนึ่งอะเราจะโดนข้อหาบุกรุกได้นะเจ๊
เขาไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกนะ
แล้วเจ๊จะไปรู้ใจเขาได้ไงพูดอย่างนั้นรู้จักกันดีอะ
ฉันรู้จักคุณนรสิงห์ก็แล้วกัน
ตลกแหละ ไปรู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่
พันปีที่แล้วมั้ง ถามอะไรไม่ได้เรื่องเลยแกเนี่ย
ทำไมยังไม่ไป
มาเงียบๆตลอดเลย คือว่าวิกกี้อยากจะ
อยากจะมาลาครับคือเรารู้ว่าเสียมารยาทมากที่เข้ามาโดยพลการเลยอยากจะมาขอโทษแล้วก็ลาคุณนรสิงห์ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับป้าเจ๊
อ๋อคือว่า
ครับ
เดี๋ยวก่อนคุณนรสิงห์คะวิกกี้จะได้เจอคุณนรสิงห์อีกใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวขอเมมเบอร์หน่อยนะคะขอเบอร์หน่อยค่ะ
เจ๊
วันไหนจะมากันอีกฉันรู้
จะได้โทรนัดเวลาล่วงหน้าค่ะ
ไม่จำเป็น กลับไปได้แล้ว
ครับผมถ้างั้นก็ลาก่อนนะครับสวัสดีครับลาครับเจ๊ครับเดี๋ยวครับ
ไอ้ เดี๋ยว แก อุ้ยประตูรุ่นนี้ดีจังเลยเป็นออโต้ด้วย สั่งด้วยสายตาใช่ไหมคะเจ๋งมากเลยค่ะคุณนรสิงห์ <laughs> นรสิงห์คะเดี๋ยวไว้วันหลังวิกกี้มาหาใหม่นะคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับไปครับเจ๊พอแล้วครับ
ไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีไป วิวไอวิว จะมาผลักฉันทำไมเนี่ยฮะไอวิว ยุ่งจริงๆเลย
ไงล่ะเจ๊ บุรุษลึกลับที่เจ๊รู้จักมาเป็นพันๆปีนะเขาปิดประตูไล่เราซะแล้ว เฮ้ยแต่จะบอกว่าคุณนรสิงห์เป็นคนปิดเองมันก็ไม่น่าใช่นะ หรือว่าอาจจะเป็นอย่างที่เจ๊พูดจริงๆด้วยว่าคุณนรสิงห์เนี่ยเขาใช้สายตาในการสั่ง
ฉันเปรียบเทียบยาใครจะสั่งได้ด้วยสายตาฮะหรือว่าตาแกออกเสียงได้ อะไรจะมาจ้องหน้าฉันทำไมนะฮะไอ้วิว
อ้าวเจ๊ไม่รู้หรอว่าผมกำลังพูดอะไรกับเจ๊อะ
พูดอะไร
กำลังบอกว่าเจ๊เนี่ยควรไปทำสปาหน้าหรือไม่ก็ไปทำโบท็อกได้แล้วนะ
ขอสักทีนึงเหอะไอ้วิว นี่คราวหน้านะแกไม่ต้องมาทำตัวเป็นเห็บเหาฉลามตามติดฉันแบบนี้เลยนะน่ารำคาญจริงยังไม่ได้เรื่องเลย ถ้าแกเป็นผู้ชายคนสุดท้ายของโลกใบนี้นะฉันขออยู่เป็นโสดเป็นพันๆชาติเลย
โหเจ๊นี่เกลียดผมขนาดนั้นเลยเหรอ
เออฉันเกลียดแก ถ้าไม่ได้พบไม่ได้เจอสักชาตินึงนะจะเป็นบุญกับฉันมากเลย อ่ะ จะมายืนทำหน้าหมาเหงาขอความเห็นใจอะไรเนี่ยฮะ นี่ถ้าฉันมากับผู้กองพัดนะฉันต้องได้อะไรติดมือกลับไปมั่งไม่ได้กลับไปมือเปล่าแบบนี้หรอก
เกิดเป็นไอ้วิวเนี่ยแค่หายใจก็ผิดแล้ว
ถึงไม่ผิดก็ต้องยอม เบื้องบนบัญชามาให้ยอม ก็ต้องยอมไปจนกว่าจะสิ้นลมหายใจ
คุณนรสิงห์
อ้าวไอวิว จะยืนเป็นหมาเฝ้าบ้านคุณนรสิงห์อีกนานไหมเนี่ยฮะ
ถึงตอนนั้น คนร้ายก็จะเปิดเผยตัวให้เราเห็น
ไอวิวแกกลับมาให้ฉันฆ่าเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่ว่าจะทำอะไรเพชรคะ